สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินครับ พาท่านผู้ชมมาดูครับรถเกี่ยวถั่วเหลืองครับ สนั่นลั่นทุ่งเลยครับวันนี้ พอดีสองวันที่แล้วครับฝนตกครับทีนี้รถเกี่ยวถั่วก็หยุดไปนานครับวันนี้มีโอกาสดีที่แดดออกครับ ออกมาปะทะกันครับ สามสี่คันแล้วครับ ฝั่งนู้นก็มีครับฝั่งนู้นของเสียโอ๊ต อันนี้ก็เป็น ของ เสียดีครับ จอดอยู่นู่นครับแล้วก็มาจากไทยวิจิตรครับ อันนี้ศักดิ์พัฒนาครับ ตัวสีแดง เกี่ยวนาหมูครับ นี่ครับศักดิ์พัฒนา มาแล้ว ดูครับปะทะกันครับระหว่างศักดิ์พัฒนาครับ กับ ดีเจริญยนต์ครับ มาดูครับ ดีเจริญยนต์ครับตอนนี้หยุดซ่อมก่อนครับ มาดู ศักดิ์พัฒนาก่อนครับ ผู้ชมมาแล้วครับ ผู้ชมมาชม หลังจากฝนตกใส่ถั่วรู้สึกยังไงครับ
โอ้ยบ่ดีแล้วเว้ย ยากอะ โน
ฝั่งนู้นก็ดีเจริญยนต์ครับ ไม่รู้จะ ทันได้ประชันกับศักดิ์พัฒนาหรือเปล่าครับ ตอนนี้ฝั่งนี้จะเสร็จแล้วครับ ดูผู้ชมก่อนครับ นี่ครับพอทางนี้จบครับ ดีเจริญยนต์ก็เริ่มแล้วครับซ่อมเสร็จแล้ว โอ้ปลามันทุ่งหนักยางแตกแล้วเนี่ยสามสามตันอ่ะ ต้องเปลี่ยนยางใหม่แล้ว ต้องเปลี่ยนยางใหม่แล้ว
โอ้มาได้เลยเนาะหลอกมาเลย โอ้ยเสียโม่ดันมาได้เนี่ย
บ่ได้ดันโชว์นำแต่เมื่อวานนี่นะเนี่ย
โอ้ โกรธเลยวันนี้
เรานะ
โอ้โห
ตู้ไปขายที่ไหนสากลเหรอ
ก่อนไปด้วยไหม
สิบแปดหรือสิบอะไร
เขาว่ายี่สิบนะวันนี้
ยี่สิบเหรอโอ้ย
ดีแล้วเนาะเสียนี่ไป
ได้หลายอยู่สาสามตันนั่นน่ะ มาแล้วครับ เทเลอร์คลาสสิกครับ ดูศักดิ์พัฒนาขึ้นเทเลอร์ครับ นี่ครับ เตรียมที่จะขึ้นเทเลอร์ครับ ทีมงานเสียใน จากจังหวัดพิจิตรครับ ศักดิ์พัฒนา ให้เสียดีทำสีอย่างงี้ดิ คลาสสิกเนี่ย หน้าเนี่ยหน้าเหลืองอ่ะ โอ้หน้าเหลือง เออเนี่ย ดูครับคลาสสิกครับ ถอยขึ้นครับ ตะแลนี่แหละ
เออ แกไปเกี่ยวแกติ๊ก
อ่า
แกไปแล้วจำ
อัพแล้ว อู้ นี่พอดีครับเนี่ย ไปแล้วครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ